สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน มีใครรอดู Last iCon บ้างไหมครับ คน ไหนครับ ใครรอดู Last iCon อี พี สี่ บ้างฮะ มีไหมฮะ ยังไงครับคุณป๋อ
ครับ ก็ เฮ้ยมาดูที่ไหนกัน
พี่แฟงอยู่เชอร์ตันครับแฟงมาอยู่เชอร์ตันครับวันนี้
อ๋อพี่ทำไปกินกินข้าวเหรอครับ
ปออยู่บ้านใช่ไหมอยู่บ้านเหมือนเดิม ตอนนี้สองทุ่มเจ็ดแล้วนะฮะทุกคนใกล้แล้วนะฮะ
อีกแปดนาทีจะมาแล้วนะครับ ไปรอดูกันนะครับ
ตื่นเต้นไหมนี่ตื่นเต้นนะวันนี้วันนี้นี่ตื่นเต้นของวันนี้มากมาก
ใช่บอกว่าตื่นเต้นมากว่า จะออกมาเป็นยังไง
ทุกคนครับอย่าลืมนะครับ แฮชแท็กนะครับ last icon อี พี สี่ นะครับวันนี้ Twitter นะครับพาแฮชแท็กนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตกันนะครับทุกคนเราเรากล้าบอกได้เลยว่า อี พี เนี้ย ดีมากทุกคนหมายถึงว่าแบบภาพรวม production ใดๆอุ้ยพูดเลยเหรอหาว่า spoil อยากให้ไปรอดูแล้วเนี่ย จริงนี่ชอบ อี พี นี้มาก
อืม เป็น อี พี ที่ค่อนข้างคาดหวังว่า เป็นยังไง
ตื่นเต้น
ครับ
จริงทุกคนอยากให้รอดูนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ตื่นเต้นไหมปอ
ครับ <laughs> ลุ้นลุ้นแต่ เพราะมันยังไม่เห็น
ทุกคน ไปรอดูหน้าทีวีนะครับหรือว่าหน้าโทรศัพท์แล้วนะใกล้แล้วนะครับอีก เจ็ดนาทีนะฮะวันนี้
มาแล้วนะครับ ไปติดแท็กกันเยอะ
ใช่ถ้าใครชอบนะครับชอบชอบโชว์ในหรือว่าชอบรายการ Last Icon หรือว่าอยากพูดคุยอะไรเกี่ยวกับรายการ Last Icon ใน อี พี นี้นะครับ แฮชแท็ก นะครับ Last Icon นะครับ อี พี สี่ ครับผม ใช่ไหมครับปอ
ๆใช่ครับ ฝาก
วันนี้ เราดูตื่นอยู่นะ
ฝาก ใช่ตื่นอยู่
เราเราเราตื่นอยู่นะวันนี้
ฝาก
เขาบอกว่ารอคุณแฟรงค์ใส่เสื้อกาว แต่นี่รอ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 ดูน้องป๋อใส่ชุดไทยนะอุ้ย
คุณเหรอ
อากี้คือป๋อเธอลงในไหนนะเธอลง story หรือลงรูปนะที่นี่แซวไว้ลงอ๋อเธอลงเธอลงรูปปะเอ้ยลง story ใช่ไหม
ตอนไหนอ่ะ
ที่ที่พี่เข้าไปแซวว่าเห็นรูปแล้วอยากเข้าไปวัดทำบุญเลย
อ๋อใช่ <laughs> ลงสตอรี่
ก็บอกเลยนะฮะว่าวันนี้จัดเต็มอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่
เขาถามว่าน้องป๋อปิดหัวที่ปิดน้องป๋อปิดทองที่หัวทำไมคะ
<laughs> ก็เขาเขาเขาติดมาให้
เออ มันจะได้เข้ากับคอนเซปต์ไงใช่ไหม
เนาะ ใช่
ไลฟ์เร็วจริงไม่เพราะเรามาเริ่มไลฟ์ก่อนไงทุกคน พี่แฟรงค์อายุเท่าไหร่สิบแปดครับผมพี่แฟรงค์สิบแปดครับ
ใช่ ตื่นเต้นนะเนี่ย
ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยตื่นเต้น ตื่นเต้นกว่าแบบไลฟ์แบบปกติอีก Happy ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ Happy Birthday นะครับขอบคุณนะครับ เราอายุสิบแปดเนาะใช่ไหมพอ
ใช่ปอปอ
เอามีคนปล่อยปล่อยปล่อยอายุ ปล่อยข้อมูลเท็จเหรอครับใครยี่สิบหกครับ งั้นต้องเป็นน้องแฟงใช่ไหนโอเคโอเควันนี้เป็นวันนี้เป็นน้องป๋ออยู่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวถ้าป๋อเรียกว่าน้องแฟรงค์เดี๋ยวจะทุกคนจะขนลุกนะฮะ
น้องแฟรงค์
ใช่ไหมเด็กมันปั่นแล้วเนี่ยทุกคน ไลฟ์วันนี้จบ อี พี สี่ พี่แฟรงค์จะมาไลฟ์อีกไหมครับยังไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวรอดูก่อน ครับ ทุกคนครับจะบอกว่าวันที่สองนี้นะครับแฟรงค์นะครับมีไลฟ์ในแอป Lazada นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาที่เคย spoil ไปว่า ใน ไอ จี สนุกขนาดไหนจะบอกเลยว่า ไลฟ์ในแอป Lazada หรือ LazLive นะครับสนุกกว่านี้อย่างแน่นอนซึ่งมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งทุกคนวันที่หนึ่งเนี่ยจะมีคิวของ เจ เจ แล้วก็คิวของตาตั้ม ถ้าจำไม่ผิดคิดว่าใช่เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปรอดูนะครับใช่มีคนเห็นเขาเห็นว่าใช่งานประชุมผู้ปกครองใช่ครับผมเรามาในงานของแฟรงค์นะคะวันที่สองนะครับเวลา
<laughs>
สิบเอ็ดโมงนะฮะ งานประชุมผู้ปกครองครับอยากจะเรียนเชิญผู้ปกครองทุกคนนะครับ เข้ามาร่วม ประชุมในรอบนี้แอบกระซิบก่อนมีแขกรับเชิญนะทุกคน อ่า ทำไมป๋อไม่ทำหน้าลุ้นหน่อยว่าแบบพี่บอกมีแขกรับเชิญ
เฮ้ย มีมี
อะไรนะ
<laughs>
อะไรนะ
มีแขก
มีแขกรับเชิญมีแขกรับเชิญเรามีแขกรับเชิญ อยากให้ทุกคนไปรอติดตามกันนะครับแง่ต้องโดดเรียนไปดูแล้วไหม สิบเอ็ดโมงอาจจะติดเรียนอยู่โอเค มันดูย้อนหลังได้ครับทุกคนทุกคนสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับทุกคนครับอีกสามนาทีเท่านั้นเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันแค่อีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์เพื่อให้ทุกคนไปรอดูดีกว่าดีไหม
อืม เนี่ย <laughs> สิบสองละ
สิบสองแล้วโอเคนาทีสุดท้ายสิบสามเราไปเลย โอเคครับรอดูทุก อี พี เลยครับ ยังไงดีครับป๋อก่อนก่อนออกจากไลฟ์พูดอะไรหน่อยฮะ
ครับ ก็ ฝาก ฝากโชว์ของพวกเราด้วยนะครับ ทั้งสองใจแล้วก็รักติดไซเรนนะครับ ก็ ไปดูกันเยอะๆแล้วก็ไป ขึ้นแท็กใน Twitter ด้วยนะครับ <laughs>
ห้ามพลาดนะครับทุกคนบอกเลยนะฮะห้ามพลาด ดีทุกโชว์ฮะ
ใช่ ไปดูกันครับ
ใกล้แล้ว งั้นเราไปเราลงไปรอดูดีกว่า ดีไหม เขาถามว่าทำไมพี่แฟรงค์ดีดจัง อ๋อ อายุสิบแปดแล้วเนาะ
<laughs>
คือทุกคนวันนี้น้องอ่ะเขาเอาวันเกิดมา Happy Birthday ตอนตอนที่ไปเรียนที่ตึกใช่ไหม แล้วเขาก็ปักเทียนเลขสิบแปดมาให้ทุกคน <laughs> เขาบอกว่า spoil ผลออกมา spoil มา spoil ไม่ได้ครับทุกคน อีกนิดเดียว โอเคสิบสามแล้ว ลงไลฟ์กันไหม
เดี๋ยว
ลงไลฟ์กันไปรอดูกันดีกว่า โอเคไหม ครับสุดท้ายนี้นะฮะ
ครับ
ทุกคนอย่าลืมนะครับ ติดแฮชแท็กนะครับ พูดคุยของรายการ Last Icon นะครับ แฮชแท็ก Last Icon อี พี สี่ นะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับ อย่าลืมเข้าไปโหวตในแอป Lazada ให้ โอ้พูดเหนื่อยแล้วเนี่ย พูดเข้าไปโหลดแอป Lazada ให้กับพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผม ยังเข้าไปโหวตได้นะครับ ไปโหวตกันเยอะๆนะ <laughs> โอเค
ครับ
งั้นไปรอขอบคุณครับ งั้นไปเราลงไลฟ์ไปรอดูกันดีกว่า บ๊ายบาย
ครับบาย